ครับ ประมงพื้นบ้านครับเอามาส่งหน้าตลาด เอาจากฝั่งพระสมุทรเจดีย์ครับผม ของสดมากๆครับเนี่ยฮะเพิ่งขึ้นมาจากวังนะครับแล้วก็มานี่เลยครับเนี่ย นะฮะวันนี้ของเยอะเหมือนกัน เราดูไปเรื่อยๆครับ ก็มีครับพวกปลากดฮะ ปลาใบปอ นะฮะ ปลาตะกาบ อันนี้ปลาปากแหลมไม่รู้ปลาอะไรเรียกปลาอะไรเรียกไม่ถูก นะครับ มีหลากหลายนะฮะเขาจับอะไรได้เขาเอามามีกุ้งอันนี้เป็นกั้งครับกั้งเล็กๆกั้งเขียว สดๆเลยครับ เอาจากไหนครับฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งเจดีย์เหรอ ในวังหรือว่า จับมาจากฝั่งนู้น เราเปิดวัง ไม่เคยเพิ่งเคยเห็นนะฮะว่ามาขึ้นตรงนี้ ไม่เคยเห็นว่าเขามาขึ้นตรงนี้ เพิ่งรู้ครับ อ๋อวางอยู่นู้นนะฮะอ๋อนี่ปลาของในวังหมดเลย ธรรมชาติล้วนๆเลยเนี่ยปุ๊บ กุลาตัวเบลอเลย อ๋อแล้วแต่น้ำใช่ไหมไม่แน่ อันนี้คือถือว่าน้ำดีได้เยอะขนาดนี้
บางเดือนครับ
อ๋อเป็นบางเดือน
ว่า
แต่ไม่เพิ่งเห็นนะครับเนี่ยผมก็คนปากน้ำนะแต่ไม่เคยเห็นตรงนี้เลย
เดือนที่แล้วเผยไม่ได้แบบนี้
อืม นี่ครับนี่เขารับเป็นมีพี่ก็มารับซื้อนะครับ เนี่ย อ๋อไม่ครับเป็นอัดเทปเอ้ยอัดเป็น ถ่ายไม่ได้ไลฟ์ฮะ